ด้านหลังยังไง และสำหรับผู้ที่ตอบนั่นก็คือ BJF 891ยินดีด้วยค่ะ เรามาพร้อมนะคะกับกิจกรรม Meet and Greet นะคะ Exclusive X Mikey นั่นเองค่ะดังนั้นตอนนี้ยังไงดีทุกคนจะขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือให้กับน้องไมกี้ปฏิภาณค่ะ
แม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป
เรามาเจอกันรองเท้าแปลก
แปลกไหม
แปลกไหม
ปกติรองเท้าโบจิไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะครับ
วันนี้เพราะว่าเราเปิดตัวสำหรับคอลเลคชันใหม่ด้วยนะคะทุกคนค่ะชื่อคอลเลคชันว่า
ชื่อคอลเลคชันว่า
All White
เอาไว้นั่นเอง
มันเสียงมันเพราะยังไงไม่รู้อะ
<laughs>
All White นั่นเองค่ะต้องบอกว่าใส่แล้วแบบสวยมาก
ครับผม อยู่แล้วครับ
match กับอะไรก็เข้านะ
เมื่ออะไรก็เข้าอยู่แล้วเพราะมัน all white แล้วความพิเศษของรองเท้ารุ่นนี้ผมกับทาง BAOJI เนี่ยร่วมมือกันช่วยกันออกแบบรองเท้านี้ออกมา เพราะว่าสำหรับทุกๆคนอันนี้ผมออกแบบมาเป็นไซส์ของผู้หญิงเลยนะครับผม ตั้งแต่ไซส์
37ครับ
37ถึง41 ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ใช่ก็สำหรับพี่ๆทุกคนเลย
ใส่อะไรก็จะแบบว่าเข้าไปหมดแต่งตัวง่าย
ใช่ครับผม
ค่ะให้เราเมื่อกี้ดูนิดนึงได้ไหมว่าสำหรับความพิเศษที่เราได้มีการออกแบบเองมันมีตรงไหนบ้างคะ
นี่อันดับแรกคือนี่ครับผมคงความเสร็จความเบา
คืออะไรคะเบา
เบามากปกติรองเท้าเสริมส้นมันหนักถูกปะ
ใช
อันนี้คือเมื่อกี้ผมเดินมาผมแทบจะลอยเดินมาบนเวทีเลย
่
แล้วแมวในกล่องแมวใส่เบาจีด้วยนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่สังเกตนี้แมวใส่รองเท้าโลโก้เบาจีนะทุกคน
โดยเราจะขออนุญาตทำการเริ่มรับรันคิวแล้วกันเนาะตั้งแต่ตามหมายเลข1 2 3 4 5 เป็นต้นไปนะคะ Happy birthday.
ดีใจมากๆครับ เพราะว่าผมก็อยากมีรองเท้าหรืออยากมีสิ่งของอะไรที่มันเป็นแบบของตัวเองที่ผมได้ออกแบบจริงๆ แล้วครั้งเนี้ยก็เป็นโอกาสหนึ่งของผมเลยขอบคุณทาง BAOJI ครับผมให้โอกาสผมซนๆคนนี้ได้มาร่วมออกแบบด้วยครับผม อยากจะฝากไปว่าใครที่อยากจะ StepUpYourStyle นะครับผม ฝากรองเท้า BAOJI X Mikey ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ ให้แมวตัวนี้ได้มาอยู่ในเท้าของทุกๆคน
โอ้ย มา ไมกี้ เย้